สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับกับนำโชคพาเที่ยวพาชมครับวันนี้นำโชคพามาเที่ยวมาชมสวนผลไม้นะเป็นบ้านสวนมีบ้านด้วยอ่าสวยงามสวยงามตะการตามากแปลงนี้ไม่มีข้อติเลยแม้แต่น้อยครับผมอันนี้เป็นวิวถนนหน้าบ้านอ่าติดถนนใหญ่อย่างนี้เลยนะที่แปลงนี้นะอ่านี้เดี๋ยวดูโดยรอบก่อนนี่เป็นภูเขาอ่าทิวเขาแดงอ่าเขาใหญ่แล้วก็ทิวเขาเต็มไปหมดเลยอันนี้เพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามอ่าจะปลูกเป็นไม้มูลค่าครับตรงนี้เป็นไม้พยุงอ่าข้างในตรงที่เห็นเขียวๆกำลังโตนั้นก็จะเป็นมะขามป้อมอ่าแล้วข้างในนู้นก็จะเป็นไม้พยุงอ่านี่ก็ไม้พยุงนะครับผมอ่านี่แปลงนี้เลยครับผมเป็นสวนผสมนะมีอยู่ สองสาม ชนิดที่เป็นหลักๆก็ให้ผลผลิตหมดแล้วอ่าหน้าแปลงที่ก็จะอยู่ตรงอ่ารั้วขอบเขตไม่ต้องสอบเขตแล้วครับผมล้อมรั้วเรียบร้อยหมดแล้วอ่านี่คือหน้าที่ยาวตรงไปนู้นเลย อ่าเลยรถนำโชคจอดไปอีกครับผมหน้าที่นี่ยาวอยู่ที่หนึ่งร้อย สามเมตรอ่าแล้วก็ด้านข้างอ่าด้านข้างจากมุมมุมนู้นนะ อ่ามุมนู้นยาวไปถึงท้ายที่อ่าเดี๋ยวให้ดูภาพทางอากาศครับผมยาวไปถึงสามร้อย หกสิบสองเมตรอ่าแล้วท้ายที่ก็อยู่ที่ แปดสิบสองเมตรอ่าแล้วก็ขึ้นมาจากท้ายที่นะมีถนนอีกท้ายที่นะถนนสาธารณะด้วยอ่าขึ้นมานี่เลยเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเมตรอ่าเดี๋ยวเราเดินดูเรื่อยๆครับเพราะกว้างเดี๋ยวต้องมีตัดต่อกันบ้างอ่านี่เป็นหน้าบ้านนะอ่ามุมนี้เป็นมุมกระท้อนขนุนอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างอ่าแปลงนี้โฉนดครุฑแดงครับผมนสสี่จนะครับเนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ 2 งาน 79 ตารางวาอ่าเป็นบ้านสวนแบบสมบูรณ์แบบเลยอ่าบ้านก็มีแล้วแล้วก็เป็นบ้านที่ทันสมัยอ่าน่าอยู่ระบบน้ำไฟครบทุกอย่างหม้อแปลงนะหม้อแปลงอยู่หน้าบ้านเลย ติดแอร์ห้าตัวไฟไฟไม่มีตกครับไม่ต้องกลัวเลยอันนี้รั้วหน้าบ้านเดินกันชิวๆเลยโล่งๆสบายๆนี่มะม่วงอ่าอ่าพืชหลักในนี้เลยก็จะมีมะขามป้อมเยอะเลยครับมะขามป้อม อยู่ที่ห้าร้อยต้นอ่ากระท้อนประมาณสิบสองต้นนะแล้วก็มะม่วงหนึ่งร้อยห้าสิบต้นแล้วก็จะมีขนุนประปรายอยู่ประมาณหลักสิบนะอ่านี่คือทางเข้าบ้านเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วเราก็ไปดูในสวนกันเดินกันยาวๆเลยเพลินดีครับเนื้อที่ยี่สิบเอ็ดไร่ แปลงนี้สำหรับการลงทุนจริงๆครับผมอ่านี่ ทางเข้าบ้านนะแล้วก็อันนู้น อ่าบ้านเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอ่าเรามาดูท้ายที่อีกนิดนึงอ่าโซนนี้ก็จะเป็นโซนมะขามป้อม นี่ครับผมมีแต่ทิวเขาสวยงาม แล้วก็อากาศดีมากๆเลย อ่านี่ครับผม นี่สวยจัดเลยแปลงนี้นะครับไม่มีข้อติจริงๆ อ่าไม่มีข้อติเลยอ่าจนถึงหมุด หมุดนี้เลยครับอ่าร้อยสามเมตรนี่ครับอ่า ล้อมรั้วไว้หมดแล้วครับผมตรงนี้นะขอบเขตคัน ครับเรามาบอกทิศทางกันนิดนึงนี่ทางที่ตรงออกไปตรงบ้านพื้นบ้านหลังคาแดงๆตรงทิวเขานี้ที่ไปเข้าเขตเทศบาลนะครับผมอ่านี่ไป หนึ่งจุดสาม กิโลอ่าก็เทศบาลหนองตากยาแล้วครับผมอ่าแล้วก็ถ้าเกิดเราไปทางด้านนี้ทางหมู่บ้านตรงนี้ที่หลังคาแดงๆทิว อ่าเขาเรียกเขาแดงนะเขาแดงใหญ่ตรงนี้ก็จะไปเชื่อมสายสามสามห้าเจ็ดอ่าแล้วก็หน้าที่หน้าที่ที่เห็นทิวเขาแบบนี้อ่าทิศทางนะครับอ่าหน้าที่ติดถนนเนี่ยทางนี้จะเป็นทิศตะวันตกอ่าแล้วก็ทางเทศบาลที่ไปเชื่อมกับถนนอ่าสามสองศูนย์เก้าข้างหน้านี้นะก็จะเป็นทิศเหนือ อ่าแล้วก็ทางท้ายที่อ่าทางท้ายที่นี่ก็จะเป็นทิศตะวันออก อ่าแล้วก็ทางภูเขานี่ก็จะเป็นทาง อ่าทิศใต้ครับผม อ่าเราเข้าไปชมในบ้านกันครับผม ครับผมอันนี้เราก็เข้ามาในสวนแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือบ้านพักสวนเกษตรนะอันนี้คือประตูทางเข้ามีประตูให้อย่างดีนะเป็นประตูสไลด์อ่าอย่างดีอ่าบนบ้านนี่ก็จะถมไว้เพื่อปลูกบ้านอ่าเป็นที่พักผ่อน อ่าเนี่ยครับผมแล้วข้างๆก็จะมีผลไม้รากไม้เต็มไปหมดเลยดูในบ้านนิดหนึ่งนี่เจ้าของมันไม่มาอยู่ อ่ามีแต่ให้คนสวนมาทำงานอ่าก็จะมีสองห้องสองห้องพักครับหนึ่งห้องน้ำแล้วก็เป็นห้องโถงอ่าโล่งแบบนี้อ่าเนื้อที่ใช้สอยอ่าหลังคาคลุมนะก็อยู่ที่ประมาณอ่าร้อยตารางเมตร อ่านี่คือรอบบ้านก่อนนี่ครับผมดูมะพร้าวครับ อ่าต้นเตี้ยๆเลยนี่นำโชคจับถึงครับผมลูกนี่ นี่ครับผมนี่รอบบ้านนะระบบน้ำไฟทุกอย่างครบหมดแล้วครับผมอ่าโซนนี้ก็จะเป็นโซนมะม่วงแล้วก็ขนุนเดี๋ยวเราเดินไปเที่ยวกันอ่าเรามาสำรวจบ้านกันก่อน อ่าแล้วโซนฝั่งนี้ก็จะเป็นมะขามป้อม อ่าเดี๋ยวเราไปดูกำลังออกลูกเลยครับมะขามป้อมราคาดีมากครับช่วงนี้นะแล้วต้นไม้ในนี้ก็ ให้ผลผลิตเต็มที่แล้วทุกต้นอ่าเดี๋ยวเรามาดูมะขามป้อมหน้าบ้านอ่านี่ครับผมนี่เป็นทางเข้าบ้าน สวยมากครับแปลงนี้นะแล้วก็เดินทางก็สะดวกมากเลยอยู่เขตเทศบาลเลยครับผมอ่าจากเขตเทศบาลอ่าเข้ามาจุดนี้แค่หนึ่งร้อย อ่าขอโทษครับ หนึ่งจุดสาม กิโลเองครับผมอ่ากิโลกว่าๆอ่าเขตเทศบาลนะ นี่ครับ อ่าเรามาดูมะขามป้อมกัน นี่ครับผม นี่ออกลูกหมดแล้วครับผม มะขามป้อมเต็มเลยนี่ลูกใหญ่ๆอวบๆแบบนี้เลยครับ มีอย่างเงี้ยห้าร้อยต้นนะมีต้นใหญ่กว่านี้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นมะม่วง สลับสับแซมกันไปนะมะขามป้อมตอนนี้ ออกลูกเต็มต้นไปหมดเลยเนี่ยครับ เป็นแบบนี้ทุกต้นเลยในสวนนี้มีอยู่ประมาณห้าร้อยต้น แล้วราคาดีด้วยระบบน้ำ มีทุกอย่างแล้วนะตั้งแต่บ่อบาดาลระบบเดิน สายลำเลียงครบหมดแล้ว แล้วก็ต้นที่แซมก็ยังมีอยู่นี่นะครับต้นพวกนี้ก็จะแซม แล้วก็ระบบน้ำ อยู่ทางด้านนี้ อลังการมากครับตรงนี้นะไม่มีข้อติเลย ส่วนนี้ไม่มีข้อติเลยครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนี่คือระบบน้ำ ด้านหน้า อ่าเราคุยกันไปเรื่อยๆจะเดินกันเยอะนิดนึงอ่าว่าที่ใหญ่มาก ยี่สิบเอ็ดไร่นะแปลงนี้ก็ยี่สิบเอ็ดไร่ ยี่สิบเอ็ดไร่ 2 งาน อ่า 79 ตารางวา อ่าอันนี้เป็นระบบบาดาล อ่านี่ครับระบบบาดาลของสวนแปลงนี้นะแล้วก็ระบบสายส่งอ่าครบหมดทุกอย่างแล้วครับผมนี่อ่าสมบูรณ์แบบทุกอย่างเลยอันนี้ก็จะเป็นมะม่วงมะม่วงนี่มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบต้นอ่าสายพันธุ์ตามที่ตลาดต้องการทั้งหมดครับผม อ่านี่ครับแถวมะม่วงนะแล้วก็ location สุดยอดเลย เย็นสบายมาก แล้วเดินคุยไปเรื่อยๆอธิบายไปเรื่อยๆครับผมตรงนี้ก็คือการเดินทางมันสะดวกแน่นอนอยู่แล้วเข้าได้หลายหลายทางแล้วก็ใช้ถนนหลักก็ได้อีกหลายทาง นี่ครับผมเดี๋ยวเราคุยกันไปเรื่อยๆเลย นี่ครับผม ทางนี้เป็น เกือบกลางๆไร่ก็จะเป็นทิวเขาแบบนี้ตลอดเลยนะอันนี้ก็จะเป็นสวนมะม่วงแล้วครับ ต่อไปก็ข้างหน้าข้างหน้าก็จะเป็นมะขามป้อมโอ้เดินเพลินมากครับสะอาดสะอ้านนะนี่ครับอ่าลองก้มมองดูนะฮะนี่ท้ายถึงสุดที่เลยนี่ครับอ่าสะอาดสะอ้านอ่าแล้วก็ระบบระบบน้ำอะไรก็เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วคือตรงนี้บอกแล้วว่าไม่มีข้อติเลย นะครับแล้วการเดินทางก็แสนจะสะดวกอ่าใช้ทางหลักได้หลายเส้นทางอ่าถนนหลวงที่ใช้เป็นทางหลักเลยก็จะมีถนนหลวงแผ่นดินสายสามสองเก้าศูนย์นะจากเทศบาลนะเข้ามาก็ประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลอ่าเข้ามาซอยเทศบาลถนนอย่างดีเลยครับผมเส้นนี้ก็จากท่ามะกาไปอำเภอ ด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญนะแล้วก็เส้นสายสามสามห้าเจ็ดจากโพธารามนะเขาขวาง ทำค้างคาวมาเส้นหนองตากยาเข้ามาก็แค่สามกิโลนี่ครับผมนี่แค่บางส่วนโอ้โหดกมากดกมากจริงๆครับผมผลผลิต อ่านี่กำลังจะเติบใหญ่ลูกนะกำลังจะโตแล้วอย่างนี้มีอย่างนี้ครับห้าร้อยต้น อ่าผลผลิต อ่าเต็มพิกัดเลยเต็มที่เลยสวยมากๆเลยมะขามป้อม อ่าเจ้าของก็บอกไม่แพงเลยครับแปลงนี้นะบอกไว้ที่ขายยกแปลงนะครับราคา สี่แสน บาทต่อไร่อ่าพร้อมโอนให้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ครับผม อ่านี่เฉพาะอ่าผลผลิตมะขามป้อมนี่ก็คงจะ อ่าปีนี้ก็คงจะหลายตันแน่ๆเลยเนี่ยสวยมากๆเลยครับนี่ โอ้โหเยอะจริงๆนำโชคเดินแล้วละลานตาเลยครับผมนี่ความดก โหดกมากๆเนี่ยครับผมแล้วก็สะอาดสะอ้านครับใต้ต้นนี่นั่งพักได้เลย นี่แล้วก็ลองมาดูโซนมะม่วงกันบ้างอันนี้เป็นโซน มะขามป้อม อ่าเต็มพื้นที่เลยครับผมนี่นะทุกต้นเลยติดให้ผลผลิตหมดแล้วอ่านี่ถ้าเปลี่ยนมือเจ้าของใหม่นะตรงนี้ก็เป็นผลผลิตของเจ้าของใหม่ได้ทันทีเลยอ่าพร้อมเก็บเกี่ยวทันทีครับผม อ่าไร่ละสี่แสนถือว่าไม่แพงเลยครับแต่จำนวนไร่จะเยอะหน่อยนำโชคก็เลยบอกว่าตัวนี้ก็ต้องถือว่าเป็นการลงทุนแล้วครับอ่าโยกย้ายเงินอ่าจากสถาบันเงินต่างๆที่เราคิดว่ามันให้ผมตอบแทนน้อยกว่านะก็ลองมาไว้ตรงนี้ได้เลยนะตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่ครับผมเพราะว่าที่ดินก็อยู่ในเขตเทศบาลแล้ว อัตราการ งอกเงยของเม็ดเงินของแปลงที่ดินแปลงนี้ก็มีมากแน่นอนนี่ครับผม โอ้โหสวยมากอันนี้แถวมะม่วงอันนี้นำโชคพาเดินไม่ทั่วแน่เลยเพราะว่ามันใหญ่มากอันนี้กระท้อนให้ผลผลิตหมดแล้วครับผมอันนี้เป็นกระท้อนห่อ นี่นะครับกระท้อนห่อน่าจะให้ผลผลิตไปแล้วเก็บไปแล้ว แตกใบใหม่นี่ก็น่าจะเริ่มให้ผลผลิตใหม่นี่ครับผม ต้นสมบูรณ์มากเลยนี่ครับ สะอาดสะอ้านทุกต้นเลยอันนี้ในทรงพุ่มนี่ครับผม แข็งแรงมากๆแล้วนี่คือวิวทิวทัศน์ อ่านี่ครับผมมีทิวเขาแบบนี้เลย นี่ครับนี่ก็จะเป็นเป็นสวนอ่าเนี่ยครับผม มะขามป้อม อืม สวยมากๆครับอันนี้มะขามป้อมนี่ก็ลงใหม่น่าจะลงใหม่ได้อีกสัก ห้าสิบหกสิบต้นอะไรมั้งตรงนี้นะ ก็จะมีขนุนข้างหน้า นะผมมาต่อเส้นทางการเดินทางกันอ่าแถวนี้จะเป็นกระท้อนทั้งหมดเลยเนี่ยครับกระท้อนยาวไปเลยนะ อ่าจากนี้จากอำเภอท่าม่วงอ่าอำเภอท่าม่วงนะครับ อ่าที่ตั้งของที่แปลงนี้ก็อยู่ที่สามสิบกิโลอำเภอท่ามะกาถ้าท่านใดมาจากนครปฐมผ่านอำเภอท่ามะกาก็สามสิบห้ากิโลครับผมก็มาถึงที่แปลงนี้แล้วครับ แล้วก็เขื่อนแม่กลองเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อน อ่าเล็กๆน้อยๆนะอ่าบรรยากาศน้ำอาหารสดๆเป็นป่าแม่น้ำนี่ก็อยู่ที่สามสิบสองกิโลแล้วก็ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี อ่าศาลากลางก็อยู่ที่สี่สิบกิโลเองครับผมถ้าท่านใดเดินทางมาจากนครปฐมนะครับก็อยู่ที่หกสิบสี่กิโลนะอำเภอโพธารามก็อยู่ที่ยี่สิบห้ากิโลอ่าทิวเขาตรงนี้นะครับเป็นเขตรอยติดต่ออ่าเลยแท้งน้ำนี่ไปประมาณสองกิโลเองเป็นเขตรอยติดต่ออำเภอโพธารามนะครับผมอ่าตำบลหนองกวางอ่าหลังเขาลูกนี้เขาเรียกเขาแดงเนี่ยครับก็เป็นสวนทุเรียนนะสวนทุเรียนประมาณ สี่ห้าร้อย ไร่เลยอ่าหลังเขานี้เองครับมีทางเข้าตลอดนะมีทางวิ่งวนตลอดเลยเขตติดต่ออำเภอโพธารามครับแปลงนี้นะ แล้วอากาศดีมากๆเลยตามที่นำโชคเดินนี้รู้สึกเย็นสบายนะนี่ครับผมแล้วก็ต่อเส้นทางอีกนิดนึงอ่าจากศาลากลางจังหวัดราชบุรีอ่าก็อยู่ที่สี่สิบห้ากิโลอ่าแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวสุดฮิตบริเวณนี้ก็คืออำเภอสวนผึ้งอ่าอำเภอสวนผึ้งก็อยู่ที่สี่สิบเจ็ดกิโลเองครับผม อ่าน่าสนใจไหมครับ อ่าน่าเอาเงินมาลงทุนตรงนี้ครับผมยี่สิบเอ็ดไร่อ่ายี่สิบเอ็ดไร่ก็ราคา สี่แสน บาทเอง อ่าทุกอย่างเลย ตรงนี้ให้ผลผลิตหมดแล้วไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยครับ อ่ นี่ขนาดตัดหญ้าให้สวยขนาดนี้ด้วยนี่ อ่าแล้วขนุนก็ให้ผลผลิตแล้ว อย่างนี้นะต้นขนาดนี้ให้ผลผลิตแล้วแน่นอนอ่าแล้วบ้านก็มีแล้วอ่านี่นะครับมีแล้วพักอาศัยได้เลยอ่าแปลงนี้สำเร็จรูปจัดว่าเป็นสำเร็จรูปได้เลยเพราะว่าพร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยครับ สนใจยังไงก็ลองติดต่อนำโชคให้พาเที่ยวพาชมได้นะครับ ตามเบอร์แล้วก็ไลน์ที่ประกาศวิ่งอยู่หน้าจออ่ายังไงก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้นำโชคนะครับนำโชคจะพยายามหาที่สวยๆอย่างนี้มาพาเที่ยวพาชมอ่านี่ครับผม นี่โซนกระท้อนอ่าข้างบ้าน ข้างบ้านด้านหน้าก็โอเคทิวเขาก็สวยมากๆเนี่ยครับผมอันนี้นะวนมาถึงหน้าบ้าน นี่ครับ ยังไงอย่าลืมนะครับ ช่วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งจะได้ ชมแปลงที่นำโชคนำเสนอ ได้ก่อนใครอันนี้ก็มาโซนโซนบ้านอ่านี่โซนบ้านพักนี่ครับยาวไปถึงนู่นเลยนู่นครับนี่แล้วข้างหลังก็จะมีทางสาธารณะอีกนะอ่าอันนี้ก็ถมแล้วด้วยนี่ครับที่บ้านเนี่ยถมไปแล้วนะ อ่าเนี่ยครับผม นี่เราปิดกัน ตรงใต้ร่มเงาเลยอ่าหน้าบ้าน นี่ครับ อ่า นี่ตรงประตูหน้าบ้านเลยครับขอบคุณครับผม